สวัสดีครับ พบกับผมจานดวงอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาพูด ถึงวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมจะพูดให้ฟัง <laughs> ที่ผมดู การถ่ายทอดสด ภาพรวมก็โอเค แต่ตอนตอนเริ่มงานเริ่มต้นเนี่ยมันมีอุปสรรคนิดนิดหน่อยหน่อย ก็ไม่นิดนะครับก็ถือว่า เยอะพอสมควรสำหรับการแสดงนะ แต่ว่าภาพรวมโอเคแก้ไขปัญหาได้ ดีมากคือระบบไฟกับระบบไฟแสงสีกับระบบเครื่องเสียงอาจจะมีปัญหานิดหน่อย พอผมได้รู้ข่าวว่าเออมันเกิดจากอะไรก็โอเคได้ฟัง บอสโจเขาอธิบาย บอสโจเขาชี้แจงก็โอเคคือคือช่างไฟที่คุมไฟพวกช่างมิกเนี่ยเขาเขาไม่มาทำงานหรือว่า จะ หยุดการปฏิบัติหน้าที่แบบกระทันหัน ทีนี้บอสโจกับเสี่ยนนท์เขาก็แก้ไขปัญหาด้วยไปหามือ mix มาใหม่ มือ mix ช่างไฟมาใหม่ โอ้เก่งนะน่ะ คือมามามาลุยหน้างานเลยภาย หน้าสิ่วหน้าขวนเลยอ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้บอสโจกับเสี่ยนนท์ ภาพรวมการแสดงก็โอเคอลังการ ก็คนดูก็เยอะครับเมื่อคืนก็เยอะมาก พูดถึงเรื่องช่างไฟนี่ เราเป็นลูกจ้างเขา เราเป็นลูกจ้างเขา เราเราได้รับมอบหมายในตำแหน่งที่เราที่เขารับมอบหมายมาให้ คือนายจ้างเนี่ยรับมอบหมาย เราอยู่ตำแหน่งอะไรล่ะ ถ้าเราอยู่ในตำแหน่ง กรรมกรโรงงานเราก็ยืนทำงานทั่วไป ถ้าอยู่อยู่ในตำแหน่งหัวหน้ากรรมกรเราก็ต้องคอยดูแลลูกน้อง ถ้าอยู่ในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าแผนกมันก็หนักหนักขึ้น นี่เป็นถึงขั้นคนคุม แผนก ไฟแสงสีแผนกเครื่องเสียงนี่ ก็เปรียบเหมือนเป็นผู้จัดการแผนกใหญ่เลยนะเราต้องมีความรับผิดชอบมาก เรื่องงานการเนี่ยอย่าคิดว่าขาดเราไปแล้วงานจะเดินไม่ได้นะ สุภาษิตของบอสโจที่พูดว่า เก่าไปใหม่ถึงมา จริงๆนะครับเก่าไปใหม่ก็มาเอ้ใหม่ก็มาแทน อย่างเช่นคนขับรถเนี่ยรถเก๋งรถหกล้อรถสิบล้อเนี่ยอย่างผมเนี่ยขับรถ ก่อนลูก ก็นึกว่าตัวเองนี่ขับรถเก่งไม่ใช่ครับ คนขับรถเก่งคือคนที่ขับไม่มีอุบัติเหตุ <laughs> ขับเป็นเหมือนกันหมดแหละครับ มันอยู่ที่คนขับดีไม่ดีคนขับที่ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุ ไปตรงเวลารถไม่เสียนั่นแหละครับคนขับรถเก่งขับรถดี ฝากเป็นกำลังใจให้บอสโจสู้ ช่างไฟนี่โอ้ยเยอะแยะ ช่างมิกช่างไฟเก่งๆในประเทศไทยเยอะแยะไปอยู่เขตชัยภูมิขอนแก่นสกลนครร้อยเอ็ดเยอะแยะไป <laughs> ไม่อดหรอกไม่ยากหรอก เออ อะไรมันจะมาแหม น้ำกำลังเชี่ยวจะอะไรมาขวางอยู่ได้ล่ะใช่ไหม ก็เป็นกำลังใจให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง <coughs> ต่อไปนี้ณเวลานี้พบกับการแสดงหน้าเวทีอันอลังการสร้างจาก ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> อีกนี่ก็ณเวลานี้ท่านจะได้พบกับ การแสดง ศิลปะพื้นบ้าน สืบสานตำนานอีสาน จากฟิลิปปินส์ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าเป็นวงไอ้เสด็จแบนก็ ต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับความสนุกสนาน ไม่มีวันเศร้ามีแต่วันความสุข พบกับความสนุกสนานกับนักร้องเสียงใสน้องชมพู่ สาวน้อยเสด็จแบนได้แล้ว <laughs> คือไหม เอาเป็นกำลังใจให้บอสโจ สู้ๆเสียนนท์สู้ๆ สู้นะจ๊ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง สู้และเดินต่อไป